<laughs> ต่อให้ขายได้แล้วอร่อยเนี่ยถ้าคนเขาอยากกลับมาซื้ออีกเขาก็หาร้านเราไม่เจอ
หรือว่า เราลองไปตรงนั้นไหมอะ
โหตรงนู้นยิ่งแล้วใหญ่เลยอะ ไกลขนาดนั้นไม่น่ามีคนเดินผ่าน
ถ้าอย่างนั้นก็ เดินขายต่อเถอะ
จ้ะ
ขนมหวานไหมจ๊ะ
ขนมจ้าขนมไหมจ๊ะ
ขนมอร่อยอร่อยจ้า
ขนมไหมจ๊ะ
เพชร เล้ง
แพรมณี
ยาย ขนมไหมจ๊ะหรือว่ายายเลือกได้เลยนะจ๊ะ
และขายยังไงอะลูก
ไม่เป็นไรจ้ะถ้ายายชอบอ่ะเดี๋ยวฉันทำมาให้เพิ่มไม่คิดตังค์จ้ะ
อืมทำมาตั้งเยอะตั้งแยะงั้นอะเอามาแจกเหรอถึงไม่คิดตังค์อะ
อ๋อ เปล่าหรอกจ้ะพวกฉันทำมาขายจ้ะแต่พอดีว่ายังหาที่ลงไม่ได้เลยอ่ะนี่ว่าจะกลับแล้วจ้ะ
อุ้ยจะกลับทำไมล่ะลูกเอ้ยนี่ที่ทางออกเยอะแยะกว้างขวางอย่างนี้ตั้งตรงไหนก็ได้ลูก
แต่ว่าแม่ค้าแถวนี้บอกที่เต็มอ่ะจ้ะมีคนจองหมดแล้ว
พวกนี้ ไม่เป็นไร ตั้งวางไว้ข้างๆนี้เลยขายกับข้าอยู่ตรงนี้เลยนะมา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 ตั้ง แต่แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขอชิมชิ้นหนึ่งก่อนได้ไหม
ได้เลยจ้ะยายเลือกเลยจ้ะ
มามามานะนะนะ เอ้ยนี่รูปร่างสวยนะแหมจีบเจิบใช้ได้เลยนะเธอเนี่ย
ขอบคุณจ้ะ
เออนะ อืม ฝีมือไม่เลวเลยเธอใช้ได้เลยลูก ปกตินะข้าก็ไม่เคยชมใครพร่ำเพรื่ออย่างนี้หรอกนี่มันอร่อยจริงๆว่ะเนี่ยอ่ะวางเลยลูกวางตรงนี้ขายกับข้าตรงนี้แหละขายเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้ะ
มามามาอยู่ข้างๆกันนี่แหละมาอุ้ยไม่ต้องไม่ต้องลูกเดี๋ยวยายยกเอง
ไม่จ้ะไม่ต้องช่วยจ้ะยายเดี๋ยวฉันช่วยเอง
มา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  ขอบใจมากนะลูกมามามาขายกันตรงนี้แหละ อืม เดี๋ยวยายก็หมดขายดี
ขนมจ้าขนมไหมจ้า ชิมดูก่อนนะนะจ๊ะไม่อร่อยไม่ต้องซื้อจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ
ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่ด้วยนะจ๊ะ
ขนมจ้าชิมดูก่อนนะนะจ๊ะไม่อร่อยไม่ต้องซื้อจ้าชิมเฉยจ้าจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ขนมอร่อยอร่อยจ้า
ขนมจ้า ขนมไหมจ๊ะ
ชิมได้จ้า
ชิมดูก่อนนะนะจ๊ะไม่อร่อยไม่ต้องซื้อจ้า
เอ้านี่ไม่ซื้อก่อนเหรอ
ไม่เป็นไรจ้ะยาย
ไง
BUGABOOINTER